สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคายร่วมกับอำเภอท่าบ่อและอบต.โคกคอน จัดพิธียกเสาเอกโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างบ้านห่วงใยจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน สองแสน บาท ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้า บ้านดอนเมืองหมู่ที่สาม ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธียกเสาเอกโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายนวลโทบุตร นายอำเภอท่าบ่อ นายไพโรจน์โสภาพรพัฒนาการจังหวัดหนองคาย ดร.คำดีจันทเกต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกคอน นายพัฒนาโพบอน พัฒนาการอำเภอท่าบ่อ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธียกเสาเอกบ้านห่วงใยจากใจ GLO ครัวเรือนนายสุขสันต์ ล่าวงศาอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ดร.คำดีจันทเกต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกคอนกล่าวว่า โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน โดยจังหวัดหนองคายได้แจ้งจัดสรรงบประมาณให้อำเภอท่าบ่อดำเนินโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนหนึ่งครัวเรือน ได้แก่ครัวเรือนของนายสุขสันต์ล่าวงศา ซึ่งเป็นครัวเรือนยากจนไม่ผ่านเกณฑ์ตามข้อมูล ที พี เอ็ม เอ พี ด้านที่อยู่อาศัย เพื่อจัดสร้างบ้านพักอาศัยงบประมาณ สองแสน บาท ทั้งนี้ได้กำหนดแผนการก่อสร้างบ้าน โดยมีระยะเวลา สี่สิบห้า วันให้แล้วเสร็จ เพื่อส่งมอบงานในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เงินทองนะครับเพื่อให้เกิดความอยู่ ครับโอกาส